เนี่ยครับ
<laughs> ตรงนี้เนี่ยเป็นสิวเนี่ย
เข้าไป
นั่นเป็นสิวไงแก
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกล้งพี่เนมกันนะคะ อันนี้คือฐานของเรา ให้บอยไปเตรียมมา
มันดำไวมากเลยอะ
เออ โหนำไปปีเลยโดน ตายแน่นอนนะ ที่รักทำอะไร
ฟังเพลงใหม่เจ๊ฟังค่ะถ่ายทำไม
ฮะ
ถ่ายทำไม
เปล่า ให้บอยถ่ายเฉยๆในการใช้ชีวิตประจำวันไม่มีเป็นไร
อะไร
ไม่เป็นไร
อะไ
ถ่ายทำไม
ไม่เป็นไรพี่กี้บอกให้ผมมาถ่ายคลิปให้พี่
ร
เหรอ
ไม่แต่วันนี้แกเหนื่อยไหมอะแกดูดิ
ใช่ เห็นพี่ทำงานหนักในช่วงเนี้ย
เออ เป็นไงบ้าง
อ่าไม่ได้ไม่
อะไร ดูหน้าดิเป็นสิวหรือเปล่าขายสบู่เป็นไงบ้าง
ไม่ได้กินไม่ได้กินผมนะครับผมบอกให้ไม่ได้กินผมแล้วนะ
ไหนดูดิ
ไม่ได้กินผม
หรอไหนดูหน้าซีหน้าเป็นสิวหรือเปล่า ไหนอะ
เข้าไป
โอ้โหเนี่ยครับ
<laughs> ตรงนี้เนี่ยเป็นสิวเนี่ย
เข้าไป
นั่นเป็นสิวไงแก
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
ขำอะ
โอ้
ตั้งแต่เปิดหน้ามาวันนี้หน้าดำเป็นพิเศษนะครับเนี่ย
มามามา มีสบู่เฟด้าช่วยล้างแล้วหน้าขาวใสด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าออกไม่ออกอ่ะ เอายัง
ยัง
ดี
เออ
ติดทนนะพี่ถ่านน้ำเปล่าไม่ออก
ได้ละ
เอาคืนนะอย่าร้องนะคะ
ใครเอาคืน อะไรนี่เขา อุ๊ย ไม่ออก จะพูดไปกันแหละ ถูดีๆ
ไม่แสบตานะครับทุกคน
ถูเบาๆก็ออกแล้ว
อ่าถูเบาๆ
อืม
ดูเดี๋ยวไม่ต้องไม่ไม่ต้องใช้นิ้วขูดอย่างนี้นะถูเบาๆอย่างนี้พอ
เดี๋ยวหน้าแหกหมด
เอออ่ะแล้วก็อย่าไปฟอกนานมากอันนี้ผมฟอกไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะอันนี้มันไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ
ใช่
อย่าทิ้งไว้บนหน้านานเกินไป
ทิ้งไว้นานเกินไปมันจะทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองนะคะ อาบน้ำเลยก็เนี่ยล้างยังไงเนี่ย
ออกไหม
อ๋อครับ
ออก ตัวไม่ออก
โอ๊ยโทษ โทษ
แกแกล้งเขานะ โอเคค่ะทุกคนอยากให้มีแกล้งแบบนี้ กดไลค์ กดใจ กด repost ให้กี้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ถ้าอยากมีอีก
สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากลองใช้สบู่เฟด้าลองกดสั่งได้ที่ตะกร้าได้เลยนะคะ